ในโลกของเทคโนโลยีทางทหารเครื่องบินขับไล่ถือเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศสมัยใหม่ และในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอีกหนึ่งความล้ำหน้าทางวิทยาการที่ทั่วโลกจับตามอง MiG-41 เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่เป็นตำนานบทใหม่จากรัสเซีย และที่สำคัญมันได้กลายเป็นกระแสในประเทศไทยหลังมีรายงานว่าไทยแสดงความสนใจ และอาจนำมาประจำการในอนาคต แม้ในปัจจุบัน MiG-41 ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแต่แนวคิดและคุณสมบัติของมันทำให้หลายฝ่ายทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยให้ความสนใจ เพราะมันอาจเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วสูงสุดที่อาจทะลุระดับ Mach 4.0 หรือมากกว่า นั่นหมายความว่ามันสามารถบินด้วยความเร็วกว่า 4,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าขีปนาวุธบางประเภทเสียอีก หลายคนสงสัยว่า MiG-41 คืออะไรและมันพิเศษอย่างไร ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปยัง MiG-31 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนหน้า MiG-41 MiG-31 เป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศความเร็วสูง เช่นเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือขีปนาวุธร่อนและ MiG-41 ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแทนที่ MiG-31 โดยตรงพร้อมเพิ่มขีดความสามารถให้ล้ำหน้ากว่าทุกสิ่งที่เคยมีมา MiG-41 ได้รับการออกแบบให้สามารถบินในระดับความสูงเหนือกว่า 30,000 เมตร หรือใกล้ขอบอวกาศ ซึ่งระดับความสูงนี้ทำให้มันสามารถหลีกเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศจำนวนมาก และยังมีความสามารถในการบินเร็วระดับ Mach 4-5 ซึ่งแทบไม่มีเครื่องบินขับไล่ใดทำได้ จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือระบบเรดาร์ขั้นสูง ที่อาจใช้เทคโนโลยี AESA รุ่นใหม่และมีความสามารถในการตรวจจับวัตถุที่ใช้เทคโนโลยี stealth หรือการพรางตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีรายงานว่า MiG-41 อาจใช้ระบบอาวุธเลเซอร์ในการป้องกันขีปนาวุธ หรืออาจติดตั้งขีปนาวุธที่สามารถทำงานในระดับความเร็วไฮเปอร์โซนิกได้ และที่สำคัญคือความสามารถในการติดตั้ง AI เพื่อช่วยวิเคราะห์สถานการณ์การรบและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ประเทศไทยในฐานะประเทศที่ต้องรักษาสมดุลทางทหารกับภูมิภาค มีความสนใจในการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพอากาศอยู่เสมอ แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าไทยจะจัดหา MiG-41 แต่ก็มีรายงานว่ามีการติดต่อศึกษาและขอข้อมูลรายละเอียดจากรัสเซีย เพื่อประเมินความเป็นไปได้ สำหรับประเทศไทยการมีเครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในโลกอย่าง MiG-41 จะเปลี่ยนแปลงสมดุลทางอากาศอย่างมาก ไม่ว่าจะในด้านการป้องกันน่านฟ้า การสกัดกั้นภัยคุกคาม หรือการแสดงศักยภาพในภูมิภาคอาเซียน MiG-41 ยังอาจรองรับการทำภารกิจในสภาพแวดล้อมสงครามยุคใหม่ เช่นการรบแบบอิเล็กทรอนิกส์การเฝ้าตรวจภัยคุกคามไซเบอร์จากทางอากาศ และการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองในระยะไกล เทคโนโลยีของ MiG-41 จะไม่ใช่เพียงแค่ความเร็วหรือความสูงเท่านั้น แต่รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนใหม่แบบ Ramjet หรือ Scramjet ซึ่งสามารถเผาไหม้เชื้อเพลิงขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ทำให้สามารถรักษาความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีแนวคิดว่า MiG41 อาจเป็นเครื่องบินขับไล่ไร้คนขับ Unmanned Fighter หรือมีระบบควบคุมอัตโนมัติระดับสูง ที่นักบินสามารถควบคุมจากระยะไกล หรือแม้กระทั่งทำงานร่วมกับระบบอากาศยานไร้คนขับรุ่นใหม่ในรูปแบบของฝูงบินผสม หากมองในมุมของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การที่ประเทศไทยเข้าร่วมในกระบวนการจัดหาเทคโนโลยีจากประเทศอย่างรัสเซีย อาจเป็นการเปิดโอกาสในการพัฒนาความร่วมมือด้านวิศวกรรม การถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการฝึกอบรมบุคลากรของไทยให้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามทางอากาศ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะด้วยราคาของ MiG41 ที่คาดว่าจะสูงถึงหลายพันล้านบาทต่อเครื่อง บวกกับต้นทุนในการบำรุงรักษาระบบอาวุธและโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องรองรับเครื่องบินความเร็วสูงเหล่านี้ อาจเป็นอุปสรรคสำคัญที่รัฐบาลไทยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ อีกประเด็นคือข้อจำกัดทางการเมืองระหว่างประเทศ ทั้งการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของตะวันตกต่อรัสเซีย และความสัมพันธ์ทางทหารของไทยกับสหรัฐอเมริกา อาจส่งผลต่อการตัดสินใจในโครงการจัดหาอากาศยานนี้ อย่างไรก็ตามการที่ประเทศไทยแสดงความสนใจต่อเครื่องบินรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล และมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์ในอนาคต MiG41 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การทำสงคราม ความเร็วแรงก้าวล้ำและความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามในระดับโลก อนาคตของ MiG41 จะเป็นอย่างไรจะเข้าประจำการในประเทศไทยหรือไม่ อาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะในการตัดสินใจ แต่ที่แน่ๆคือมันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของน่านฟ้า ที่ผู้คนทั้งโลกต่างเฝ้าจับตามอง และคุณคิดอย่างไรกับ MiG41 ถ้ามันมาประจำการในไทยจริงจะทำให้กองทัพไทยเปลี่ยนไปแค่ไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Top Trending Car ของเราด้วยนะครับ